ไปตรวจสอบว่าไอ้3ชุดแรกน่ะทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ ท่านได้ตั้งคณะกรรมาธิการ ชุดแรกครับ ลงไปตรวจสอบทั่วประเทศเรื่องความยากจน ความข้นแค้น ความอึดอัดคับใจของประชาชนที่อยู่ในสภาวะคับไข่
ครับขันนะครับ
คับขันครับท่านประธาน คณะกรรมาธิการชุดแรกครับลงไปตรวจสอบปรากฏว่าไม่สำเร็จ ทางรัฐบาลเองได้ตั้งคณะกรรมาธิการชุดที่2ลงไปตรวจสอบครับ ว่าทำไมถึงยากจนข้นแค้นกันนะครับ
ชุดที่สองว่าไงครับ
ไม่สำเร็จครับ
เอาชุดที่สำเร็จมาเลยดีกว่า
ตั้งคณะกรรมาธิการชุดที่3ครับ
สำเร็จเลย
ไม่ครับลงไปตรวจสอบ ว่าไอ้2ชุดแรกทำอะไรกันอยู่ครับ นี่คือความ ตั้งใจนี่ถ้ายังไม่สำเร็จอีก
จะตั้งอะไรอีก
ตั้งคณะกรรมาธิการชุดที่ 4ไปตรวจสอบว่าไอ้3ชุดแรกน่ะทำงานไปถึงไหนแล้วนะครับ
ตั้งมาทำไมครับ
เน้นการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อลดภาวะความ ตึงเครียด ในภาวะที่ประเทศชาติอยู่ในภาวะคับไข่ครับท่านประธานครับ
ครับขันนะครับขัน กรรมาธิการเยอะจนต้องตั้งมาตรวจกันเองเลยครับ
ต้องตรวจกันเองครับนี่คืออาจจะล่าช้านิดหน่อยให้ประชาชนทั่วประเทศได้ตั้งใจ ล่าช้าแต่ว่าชัวร์ครับเรียกว่า slow but sure